มาชมยกสุดท้ายครับ
มาดูฝ่ายแดงเพชรหัวหิน จะแก้ได้มาน้ำเงินเนี่ยสั้นตัวสั้นนะครับแต่ว่าตะวันไม่เลิกในใช้ได้เลยเพชรกังวานเอาเพชรหัวหินเฮ้เฮ้
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft PE
มาที่ข่าวนี้เข่า เลยนะครับ ตอนนี้ก็เพชรหัวหินยังไม่ละ
มันเป็นแบบ มันมี shader แสงเงามาให้เลยนะ ตัวที่ผมจะแจกในวันนี้นะครับผม
เดี๋ยวนี้หมดสภาพเลยนะครับตั้ง
สวยไหม
เลย
โคตรสวยอะ
หมัดมาแล้วครับตอนนี้
มาดูน้ำ
เอวจะพังดูทีเมื่อกี้ เอวคดเลยนะ
โอ้ทีดอกเดียวนี่
แหลกๆนิดนึง
เพชรหัวหินมาเปลี่ยนใช้หมัดมาแล้วนะครับตอนนี้
แต่ว่าอะไรนี่
เวลา
แสงเนี่ย
ถ้าใช้เท่าเก่าไม่ได้แล้วเพราะว่าเพชรตะวันแกกันเป็นนะ
โคตรสวย นะครับ มีเสียงรบกวนต้องขออภัยเป็นหวัดด้วยนะครับ
แกมาแบบช่างตัดผม แกเล็งไปเรื่อย ไม่ประทานแล้วไม่จบ เมื่อเท
หมัดนะครับใช้หมัดนะครับเพชรหัวหิน
มาดู
เตะซ้ายมาติดเข่า
ต้นไม้เป็นยังไง ส่วนเรื่องบล็อกนี่ไม่ต้องห่วง
ทางด้านเพชรตะวันเนี่ยจะยกเข่ารอไว้เลยครับว่าเพชรหัวหินก็เตะแน่
มันเป็นแบบ 3D เขาบอก เป็นแบบเนี้ย
แต่ว่าทรงก็ดีมากนะเพชรหัวหินน่ะ
มันจะเปลี่ยนรูปทรงบล็อกใหม่
รูปร่างโครงสร้างโงเฮง
ถ้ามีสีเขียวหน้าจอตรงเนี้ย มันเป็นหมุนๆที่ผมกดไปเนี่ย
อายุก็น้อยพอกันน่ะ
ขอไป
แต่น้ำเงินนี่ท่าทางแกร่งมากแกร่ง
มันเป็นอะไรไม่รู้
บอกว่าอย่ามาดีกว่าอย่าเข้ามา
พวกของนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่า
อย่าเข้าใกล้ ชื่ออะไร
ประมาณนี้เนาะ
มาเพชรหัวหินยังไม่สนใจนะครับเดินเข้าหา
นะ
แสบตาเลยทีเดียว
ตะวันแยบซ้าย
มาทัวร์
ทีมาตอนสองไม่โดนนะครับ
กันดีกว่า ว่าจะดูไปเรื่อยๆมันจะสวยแค่ไหนเนี่ย
เตะขวาโอ้ตอนนี้เพชรตะวันนี่คุมเกมเลยครับแยบซ้ายแยบซ้าย
อ้าว อะไรก็ออกอะไรก็ดูดีไปหมดเนี่ยคุณเขาบอก
แต่ถึงศอกงัดของทางด้านเพชรหัวหินนี่ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับศอกซ้าย
กับที่เก่าอยู่ไหนวะ
ศอกมาอีกแล้ว
อยู่ทางนี้เนาะ
เขาเรียกศอกช้างมาลากระแทกเข้าไปตรงๆ
แหลกเว้ย
เวลานี้ก็เตรียมแล้ว เตรียมรอเข็มขัดไปครึ่งเอวแล้วนะ เอา เนี่ย
แต่อย่าลืมนะครับว่ามวยชิงแชมป์นี่ต้องให้คะแนนกันทุกยกนะครับ
มาดูกันมาดู เข้ามาดูได้เลยนะครับผม
ก็จะมีการลงคะแนนโดยมีกรรมการจากขีพยานนะครับ
อยู่ไหนวะ
สองท่านสองท่านสองท่าน
พี่แฝด
เอ้า
หรือว่าพี่บุญเชือนนะครับ
แล้วก็เสือเหลืองเสือเหลือง
เสือเหลืองอีกคนหนึ่งนะครับเป็นสื่อมวลชนนะครับที่รับผิดชอบเรื่องการ
ภูเขาลาวาอยู่ไหนวะ
เป็นสักขีพยานนะครับ
แล้วก็คืนนี้นะครับในศึกวันบุญช่วยฉลองหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อ
ที่มีลาวาตอนแรก
ปิ่นนะหลวงพ่อปิ่น ก็
No.
สนับสนุนนะครับวัดใน
No. มันหายไปไหน
ตำบลเกซาอำเภอเกษาสุราษฎร์
เรามาดูพามาดูเมืองก่อน
มวยชกเต็มรายการ
แหลก
มีมวยชกก่อนจะกลับมาคุยต่อ
เมื่อกี้เจอ สิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่ง
ก็มีวันใหม่นะครับตอนนพรัตน์กับสิงห์เหนือ
เฮ้ย ตรงนี้สวยจริงเว้ย
ก็กอเกียรติราชาแล้วก็กองมีซุปเปอร์ไบค์นะครับออกพระเนตรกับกิจอริยภูชัยจะดูเองช่วยนะครับ ช่วยงานการช่วยในงานนะครับแล้วก็ผมยัดแก้หัก
ก็จะมี ครับก็จะมีการประกาศคะแนนนะครับตอนนี้คุณองอาจแสงทัศกุลนะครับก็ขึ้นไปบนเวทีเพื่อ ส่ง รวมคะแนนแล้วก็ประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้บนเวทีพร้อมนะครับเชิญคุณอ่านเลยครับ ก็ต้อง
เด้ง เอาเข้าไป โอเคครับ อยู่ไหนวะ
ท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ในรุ่น 112 ปอนด์
ถ้ายังไงสำหรับคลิปนี้
ของเวที มวยสยามอ้อมน้อยฝ่ายแดงก็คือหัวหินต่อเพชรแก้ว
ขอลา ไปเพียงเท่านี้ก่อน
น้ำเงินคือเพชรกังวานเพชรมณีรัตน์ ต่อไปนี้จะเป็นคะแนน
กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
ที่ให้นะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ
กรรมการมวยรอเขียวกุ้งให้
ครับ ขอบ
ฝ่ายแดง
ยังขอบคุณครับ
40